มีอีน้องท่านคนหนึ่งครับ แกเป็นคนหน้าตาดีนะแต่แกบ่เคยพอใจในรูปร่างของตัวเก่าเลยอะครับ วันเนี้ยพอดีแกมีเวลาว่าง แกก็เลยจะไปปรึกษาหมอที่คลินิกศัลยกรรมเอกอะครับ พอเข้าไปถึงปุ๊บก็ไปถามคุณเอ้ยไปบอกคุณหมอเลยว่าคุณหมอเจ้าคุณหมอเจ้าน้องบ่มั่นใจในรูปร่างตัวเก่าเลยเจ้า หน้าอกน้องอะมันน้อยเกินไปอะพอหมอหันหมอก็บอกว่าโอ้ยมันบ่จียากหรอกเจ้า มันมีวิธีอยากให้หน้าอกน้องใหญ่โดยที่น้องบ่ต้องศัลยกรรมด้วยนะอะ เนี่ยจะได้นะเจ้าคุณหมอไอ้น้องนั่นถามหมอก็เลยบอกว่า ถ้าน้องมีเวลาว่างอะเจ้า แค่แป๊บเดียวตัวอันน่ะคือน้องเขย่าแขนนี่ เวลาน้องเขย่าแขนไปเรื่อยๆอะหน้าอกน้องก็จะใหญ่คนเดียวโอ้มันง่ายขนาดนั้นเลยกะเจ้าไอ้น้องนี่ก็ถามน้องโอ้ขอบคุณเจ้าหมอขอบคุณเจ้าโอ้มันดีใจขนาดมันกับปีกบานไปอีกอะครับ ถ้ามันมีเวลาว่างตอนไหนมันก็เขย่าแขนว่างก็เขย่าแขนเนี่ยกะครับ มีอยู่หั่นวันหนึ่ง มันโบกรถสองแถวอ่ะ มันก็ขึ้นไปนั่งบนรถสองแถว ตอนที่มันว่างมันก็เขย่าแขนว่างมันเขย่าแขนเนี่ยครับมันน้องที่นั่งข้างๆหันชัยก็เลยถามว่าน้องเจ้าน้องเจ้าน้องไปหาหมอมาจากก็เจ้าอีน้องนี่ก็อายเนาะ <laughs> อายหูได้จะได้เนี่ยเจ้าอียังบัดตันเนี่ยไอ้คำตอบจากว่าน้องหันกับใจอีน้องนี่หูเลยอ่ะมันน้องนั่นหนังเขย่าขาเดือด